ถามว่า คนที่ตายแล้วจะไม่ถือเอาซึ่งปฏิสนธิ คือไม่ต้องเกิดอีกมีบ้างหรือไม่ ครั้งนั้น พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี จึงมีพระราชปุจฉาถามอรรถปัญหาอันอื่นต่อไปว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า คนที่ตายไปแล้วจะไม่ปฏิสนธิเกิดมา เป็นร่างกายจิตใจสูญไปนี้จะมีบ้างหรือหรือว่าไม่มี พระนาคเสนได้ฟังพระราชโองการชนี้จึงถวายพระพรว่า ดูรานะมหาบพิตร คนบางจำพวกดับจิตแล้วไม่เกิดอีกก็มี ที่กลับมาเกิดอีกก็มี พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีจึงซักถามต่อไปว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าว่าบุคคลที่ดับจิตไม่ได้เกิดอีกนั้นได้แก่คนจำพวกใด คนที่ดับจิตตายไปแล้วกลับเกิดใหม่นั้นได้แก่คนจำพวกใด นิมนต์วิสัชนาไปให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะดูรานะบพิตร คนที่มีราคาที่กิเลส ดับจิตแล้วเกิดใหม่ ที่หากิเลสไม่ได้ ดับจิตแล้วไม่เกิดอีกขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินจึงย้อนถามว่า ก็พระผู้เป็นเจ้านี้เล่า ดับจิตแล้วจะเกิดไหมหรือว่าไม่เกิดอีกในภพเป็นประการใด พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ถ้าว่าอาตมาประกอบไปด้วยกิเลส ดับจิตไปก็ต้องเกิดใหม่ ถ้าว่าอาตมาหากิเลสไม่ได้ก็จะดับสูญไปไม่เกิดอีกขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินสาคละนครก็มีพระราชโองการสรรเสริญว่า กัลโลสิ พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรแล้ว ปฏิสันธิคหนะปัญหาคำรบ6จบเท่านี้